เก้า อาหารที่ต้อง
สวีดัสสวัสดีครับวันนี้เสียงแมนก็มาเขาเรียกว่าอะไรนะ มารีวิว ที่บังแดดของ DIY ที่บังกระจกครึ่งเดียวอย่างนี้นะเนี่ย ที่บังแดด ถามว่า ราคาสามสิบเก้าบาท ที่ซื้อมาก็เดี๋ยวเนี่ยลองติดแล้วมันจะได้ประมาณเนี้ย มันจะมีแม่เหล็กขนาดมีแม่เหล็กอ่อนๆหนึ่งตัวสองตัว สามตัวมีแม่เหล็กสามสามตัวเนี่ยข้างบนหนึ่งสองสามสามตัวแต่มุมมุมตรงเนี้ยมันไปได้ไม่สุดนะก็เหมือนมันดึงได้แค่ นิดหน่อยแต่โดยรวมก็ถือว่า บังแดดได้อยู่นะจ๊ะก็เนี่ยเดี๋ยวอันนี้อีกหนึ่งตัวเดี๋ยว ลองแกะแล้วกันเนาะไม่ไหวแดดดีมากเลยนะแสบแขนนะ แก้ขัดได้ว่างั้น ป้าเนี่ยมา ใส่อีกหนึ่งข้างเลยแล้วกันนะ ปั๊บแกะกันสดๆอีกหนึ่งข้าง ปั๊บ โอเคเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง
และคุณก็จะได้โปรตีนและได้แคลเซียมถ้าคุณกินแค่สองวันละ
ก็
เอ็ม แอล
มันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ
ก็จะอยู่
เนี่ยหมุดน้อยๆก็ค่อยๆดึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวผ้ามันจะขาด
ถ้ากิน
อ่ะปั๊บก็ค่อยๆดึง
พลังงานสูงแน่นอน
ตักตัก
เสี่ยงถ้ากินเป็นประจำหมูที่เอามาปิ้งผ่านความร้อน
นี่ชิ้น
น้ำมัน
อย่างนี้เหมือนกัน
ตัวซอสพวกค่ะมันก็จะมีควันขึ้นมาแล้วก็มีการ
ไม่แน่ใจว่ากล้องมุมกล้องเห็นไหมนะ
ที่ทำให้เกิดสารก่อมะเร็งที่ติดกับผิวของ
จับจับคำคำหาก้อนอะไรนะคำคำหาก้อนแม่เหล็ก
ผักและก็
มันจะมีอยู่สามก้อน
น้ำเต้าหู้กินเข้าไปพลังงานคุณก็จะได้แค่อย่างเดียว
อ้าวแล้วชิ้นนี้ไปไหนอ่ะ
อย่างเดียวเหมือนกันถ้ากินใส่พวกเม็ดลูกเดือยมันก็ช่วยให้อิ่มท้องจะช่วยให้
อ๋อมันเหมือนจะเลื่อนได้นะ
ได้แต่ว่าตัวน้ำเต้าหู้เองเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งถ้าเราต้มไม่ดีพอสารตัวที่ทำให้ท้องอืดมันจะยัง
ตุ๊ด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 อ่ะ แค่นี้ก็บังแดดได้แล้ว สวยๆอ่ะของ มิสเตอร์ DIY ราคาไม่แพงแก้ขัดช่วงแดดแรงได้
แล้วก็ต้องเติมเลือดเขาก็จะบอกเรา